มันก็จะมีตัวดีตัวไม่ดี พี่ผมเอาตัวไม่เอาตัวเล็ก
ตักแล้วนี่คือได้เลยเหรอ ได้แล้วตัวที่หนึ่ง
Snake snake fish fish.
งูงูปลาปลา
หกตัว
เท่าไหร่
คือหมดช่วงนี้ทั้งปีก็ไม่ได้แล้ว
ก็ถ้าหมดกระชังนี้ปุ๊บก็หมดเลย เพราะว่าเมื่อกี้สอบถามพี่เขาเบื้องต้นบอกว่าเขาอาจจะออกจับได้อีกแค่ไม่กี่วัน แล้วก็หมดแล้ว พอหมดแล้วก็รอปีหน้า
ตกปีหนึ่งไม่เกินเจ็ดสิบตัวนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าเทียบกับปลาที่มาประมงครับถือว่าน้อยมากๆเปอร์เซ็นต์ต่ำ
น้อยมากครับ คือบางทีที่ประมงมันมาทีเงี้ยก็ตายแน่นอนเพราะว่าส่วนใหญ่มันจะหลงเข้าไปในเรืออวนปลาเล็ก นั้นการที่เอา
เขาไม่เอาเขาทิ้ง
ใช่อันที่เอาปลาเล็กขึ้นมันจะต้องโดนบีบอัดโดนกดทับก็ขึ้นมาถึงเรือก็ตายแล้ว โห ยืนดูอ่ะ
เห็นป่ะอยากเห็นป่ะ
ไม่เห็น
ไปแล้ว หรือว่าอยากเห็น ไปแล้ว เราต้องรีบไปปล่อยน้องปลา
ก็หลังจากเราเอาน้ำทะเลมาใส่สดๆแล้วเนี่ยก็ เราก็ต้องเช็คน้ำนะครับ สิ่งที่ต้องเช็คน้ำ คร่าวๆหลักๆก็คือนี่อันนี้อันแรกก็คือเช็คความเค็ม
อืม นี่เครื่องตรวจอุณหภูมิใช่ไหม
อันนี้เครื่อง <laughs> เทสโควิด
อ่าใช่เหรออันเดียวกันใช่ไหมอ๋อ
<laughs> ใช่ อันเดียวกันแต่ตรวจอุณหภูมิได้เออแต่ไม่ได้มาตรวจอุณหภูมิเอามาตรวจโควิดอันนี้นะครับ
อืม นี่จริงหรือเปล่าเนี่ย
สามสิบห้าจุดห้า
อ่าผมยังไม่เป็นนะครับ
อันนี้หนุ่มเลือดร้อน
เฮ้ยแค่สามสิบห้าเอง
อันนี้คือวัดเครื่องวัดความเค็ม อันนี้อุณหภูมิน้ำนะครับ
ครับ
แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นชุด ชุดสารเคมี ฝั่งของบีน วัดอะไรวะ แอมโมเนียนะครับ แล้วก็ฝั่งของผมคือไนเตรตแต่จริงๆตัวการร้ายเลย
อ๋อ
ของระบบก็คือ
Test เอ็น เอช สาม นี่คือแอมโมเนีย
ใช่ใช่ เอ็น เอช สามสี่ เนี่ยก็คือแอมโมเนียที่เกิดทันทีหลังจากที่ปลาขับถ่ายหรือปลาขี้นั่นเอง
อืม
นะครับแต่อันนี้คือยังไม่มีปลาดูซิว่าน้ำทะเลเนี่ยหลายคนจะได้รู้ว่าน้ำทะเลเนี่ยที่ที่เราไปเล่นน้ำทะเลกันเนี่ยความเค็มเท่าไหร่อุณหภูมิเท่าไหร่แล้วก็ค่าของเสียเท่าไหร่
เอาอันแรกก่อนวัดความเค็มก่อน
อ่าอันนี้เล่นง่ายๆหาหัวให้บีนทำค่อยๆตักครับจับอย่างนี้จับที่หูหิ้วเขาแล้วก็ตักเอียงตักตักแบบไม่ให้มีฟองอากาศ ตั้งขึ้นมาอย่างนี้ปึ๊บ
ฮึบ เข็มจะกระดก
เข็มตะกระดกขึ้นแล้วก็รอให้นิ่งครับนี่คือความเค็ม
แต่ก่อนผมเคยเลี้ยงปลาทะเล เวลาผมเลี้ยงมันต้องอยู่ในขีดที่เขากำหนดมาหรือเปล่า
มองไม่เห็นนะอ๋อกลับด้านกลับด้านกลับด้าน
อ่ะหมุนหมุนหมุน
เดี๋ยวผมอ่านก่อนอันนี้ค่าที่ออกมาคือยี่สิบเก้านะครับกล้องลองซูมมาดูความเค็มที่เหมาะสมในการเลี้ยงปลาก็อยู่ในระหว่าง
น้ำทะเลสดสด
ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง
สามสิบสองอืม
นะครับตอนนี้ก็ยี่สิบเก้านิดๆก็โอเค
ได้
พอดีสวยๆต่อไปก็เป็นเรื่องของอุณหภูมินะ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว ปล่อยไว้นานๆเนี่ยความเค็มมันจะเพิ่มขึ้นลดลงไหม
ความเค็มไม่เพิ่มขึ้นไม่ลดลงความเค็มจะเท่าเดิมถ้าเกิดเราไม่มีการ
เติม
เติมน้ำหมายถึงว่าเติมน้ำที่แบบว่า
เติมน้ำเปล่า หรือเติมเกลือ
เติมไปเลยอะนะแต่ถ้าเกิดว่าน้ำลดคือเกิดการระเหยแล้ว
เราก็ต้องเติม
เกลือยังอยู่ เราเติมน้ำเข้าไปก็จะเท่าเดิมในระดับเดิมนึกออกไหมครับเพราะเกลือมันไม่ระเหยเกลือมันได้แค่ระเหิดออกไป
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วอืม คือเราต้องมีคอยเติมน้ำเรื่อยๆอยู่แล้ว
ใช่เพราะว่ามันน่ามันจะลดอยู่แล้วเราก็เติมน้ำแต่ทุกครั้งที่เติมน้ำเราก็ควรจะวัดแต่ถ้าเปลี่ยนน้ำเนี่ยต้องเติมเกลือแน่นอนเพราะว่า
อืม
ความเค็มมันออกไปด้วยนะครับ ต่อไปก็เรื่องอุณหภูมินะ
อุณหภูมิก็ใช้ตัวนี้เหรอ
ใช้ตัวนี้ได้ครับได้
อืมเป็นโควิดไหม
เพราะว่ามันจะบวกลบแค่ประมาณสององศาเท่านั้นเอง แล้วกดปืดเข้าไปเลย สามสิบสี่จุดสาม วัดครั้งที่หนึ่งนะครับเดี๋ยววัดครั้งที่สอง
สามสิบสี่จุดสาม วัดต่อกันมีไม่เท่ากันด้วยเหรอ
จุดสองครับมันก็จะบวกลบ
สามสิบสี่
บวกลบอีกหนึ่งถึงสองก็เนี่ยสามสิบสี่
ถ้าถ้าตอนอย่างตอนเนี้ยสามสิบสี่เปิดพัดลมช่วยเท่าไหร่
ถ้าเปิดพัดลมก็จะเหลือยี่สิบเก้า
โอเค
ครับ
ลดไปห้าเลย
ก็สวยเลยเพราะอุณหภูมิดีๆก็ประมาณยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะครับลดไปห้าแต่นี่เดี๋ยวเราจะเปิดทีหลังที่เรามาเช็ค
ครับ อ่ะเล่น เล่นอย่างอื่นก่อน
เอ่อทำตามแล้วกันนะครับให้บีนทำเรื่องแอมโมเนีย
ครับ อ๋อคนละชุดโอเค
ใช่ของผมจะทำเรื่องไนเตรตนะครับทำตามเลย
ครับ
ขั้นแรกนะครับอันนี้ตัวตัวทดลองนะครับตักน้ำ ห้าซีซี ก็คือ เนี่ย
ครึ่งล่างแถวล่าง
ขีดเต็มอันล่างสุด
ครับ
นะครับตักขึ้นมา ไม่ขาดไม่เกินเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใช้หยดเป็นจำนวนหยดนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่เสถียร ขาดขาด
นี่ตั้งใจมากเลยนะเนี่ย
ขาดขาดเกินเกินตอนเรียนเคมีก็ตกนะจริงๆผมตกเลยอะ
ให้ผมชอบ เพราะเกินใช่ไหม
จริง
เพราะทำ
<laughs> จริงๆถ้าเกิดว่าเรียนเคมีไปด้วยให้เลี้ยงปลาฉลามไปด้วยนี่ผมเกรด เอ แน่ๆ
คือตอนเรียนตอนเรียนนี่ไม่มีทางตั้งใจมาทำขนาดนี้ใช่ไหม
ใช่ไม่มีทางอันเนี้ยแม่ง
มันเป็นเรื่องสัตว์
ตักเดี๋ยวขาดเดี๋ยวเกินก็เลิกแล้วโยนดินสอแล้วครับ
นี่ผมพอดี
พอเป็นเรื่องสัตว์ปุ๊บสู้ตายอ่ะโอเค นี่สารสารสารประกอบมันจะมีมันจะมีสามตัวเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเหมือนกัน
เหมือนกัน ได้ครับขอหา
ทีนี้เอาเบอร์หนึ่งก่อน
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งนะครับ
เล็กน้อย ของผม test แอมโมเนียนะครับของพี่ก็
เบอร์หนึ่ง ของของผมเป็นไนเตรต
ไนเตรต
นะครับ ก็เปิดฝา
<laughs> เอาแบบละเอียดเลยครับมีขั้นตอน
เปิดฝาแล้วก็ตั้งต้องตั้งให้ตรงด้วยเพราะงั้นเดี๋ยวหยดมันไม่นี่
อืมถ้ายังไม่บีบยังไม่ลงใช่ไหม
เจ็ดหยดครับ ได้คว่ำมาก็ยังไม่งง
อ่ะ
อ่ะมาไปหนึ่งแล้วเจ็ดหยด
สองสามสี่ห้า หก เจ็ด
ช้ามาก <laughs> ละเอียดมากเสร็จแล้วเขย่าอ่ะ
นี่
วิธีเขย่าสารเคมีที่ถูกต้องนะครับ
ครับ
อันนี้จำได้อย่างเดียวตั้งแต่เรียนเคมีมาทำอย่างนี้
อ่ะนี่นี่ทมให้ด้านนี้นี่
มุ้งมิ้ง ไม่ถนัดอะดิ อย่างนี้ งั้นทำอย่างนี้ได้ไหม
อื
เอ๊ะเยสอน
ม อันนี้ผมคาราบาวก่อน
นี่ได้อยู่
อ่ะ
โอเค ต่อไปก็เอา
เบอร์สองใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนผิดลืมเพิ่มอีกเจ็ดหยดตัวแรกสิบสี่ขออภัย
ฮะ อ้าวขอโทษขอโทษ
ผมก็ลืมงงบอกแล้วอย่าให้ท่องนาน
เจ็ด
เพิ่มไปอีกเจ็ดครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนี่พอดีเดะ
โอเค
เจ็ดหยด
เขย่าอีกทีเขย่าอีกที เขย่าอีกที
นี่
ตะกล้องกั้นหุ่นล้อเหรอเกาล้อทำไม
เจ็ดหยดมันเลยห้าซีซีขึ้นมา
มันก็จะเลยช่างมันนะครับ เสร็จแล้วตัวที่สอง
เบอร์สอง ผมว่าอันนี้ต้องเจ็ดหยดแน่ๆ
เจ็ดใช่ สองอันหลังอะเจ็ดหยด
โอเค สมมุติใส่ขวดที่ตัดแล้วมันจะเห็นปฏิกิริยาทันทีเลยไหมตอนหยดเนี่ย
เห็นเลยแต่ก็ต้องให้นี่อยู่
หนึ่งสอง สาม
ต้องให้มัน
สี่ ห้าหก
เสถียรแป๊บหนึ่งก่อนตั้งทิ้งไว้ก่อน ชวนคุยตอมนับหยดเดี๋ยวก็บันเทิง
เขย่าไหม
เขย่าทุกขั้นตอนนะครับ
อ่าครับ
เอาลืมลืม
พินเป็น
เอาที่ทำตามนี่อะไรอ่ะ
คาราบาวผมคาราบาว
ไอ้นอนี่คาราบาวอ๋อ เอาไปใช้ได้นะครับถ้าเขย่า นี่ เสร็จแล้ว อันนั้นนำไปก่อนเลยเจ็ดหยดอันที่สามเพราะพอของผมมีแป้งเอ้ยไม่ใช่เป็นผง
จะเห็นเลย
<laughs> เป็นแป้งพิเศษ อันนี้มันเป็น
แพงไหมหนึ่งชุดแพงไหมครับ
ประมาณห้าร้อยบาท
ได้ทั้งสองอันเลย
อันละ
อ๋อโอ้โห
แล้วก็ตรวจได้ประมาณสี่สิบห้าครั้ง
โอเค
แต่อันนี้
พอครั้งที่สี่สิบหกจะมีไม่ถึงเจ็ดหยดแล้ว
ไนเตรต อันนี้ จะมีพิเศษคือเป็นแป้งแล้วก็เป็นช้อนจิ๋วนะครับ
เจ็ดหยด หยดเลยนะ
หยดเลยครับเจ็ดหยด
อ่าซูมมาครับซูมมาครับ เฮ้ยมันพุ่งอะ
ฮะ
มันพุ่ง
ถึงบอกเขาให้ตั้งตรงๆไง
ตีตีไว้สามหยด
กะเออกะเอา เนี่ย
ห้า
เนี่ยคือเด็กเด็กเกรดเอเคมีเหรอ
นี่
ที่ว่าผมชอบ
มันพุ่ง
งั้นชุดนี้ผมว่าน่าจะได้เหลือแค่ประมาณสี่สิบชุดอะ
ไม่ไม่
สี่สิบตัวอย่างอะเมื่อกี้หายไปแล้ว
เฮ้ยโอ้โห ทำท่าพลาด
แล้วผมเบื่อแล้ว
นี่สีสีของผมเข้มขึ้นแล้วเนี่ย
ผมเบื่อแล้วปล่อยเขาทำคนเดียว
เหลืองอ่อน
อันนี้เสร็จแล้วเหลือขั้นตอนสุดท้าย
ผมได้ สีของผม
ตั้งรอครับเอ่ออันนั้น
อ๋อต้องรอ
ยี่สิบนาที
ยี่สิบนาทีเลยเหรอ
ใช่แต่ก็มันก็จะเพิ่มขึ้นมันจะค่อยๆเข้มขึ้น อีกนิดหน่อยแต่ชุดนี้จะตั้งรอสิบนาทีอันนี้ผมเพิ่งถึงขั้นตอนสุดท้ายเพราะว่ามีแป้งวิเศษขั้นอยู่
และและอันนี้เอาไว้ปิดเฉยๆอืม
อันนี้จริงๆเอาไว้ปิดตอนเขย่าอะครับ
แต่ผมขอปิดรอนะครับ เดี๋ยวละเหย
อันนี้อันนี้อันนี้สารละลายตัวสุดท้ายของไนเตรตมีสีเลย
ต้องตั้งตรงๆของพี่ก็มีไม้เอาไว้คนแป้ง
ไปตักแป้ง
อ๋อไว้ตักแป้ง
ใช่ไปตักแป้งทีนี้
แป้งกี่เม็ดกี่ผง
หนึ่งช้อนปลายช้อนเล็กๆเหมือนไม้จิ้มฟันนะครับ
หนึ่งช้อน ครับ อืมเลยต้องมี
อ่าทีนี้อ่าเราดูว่ารู้แค่ไหนเยอะน้อยดูจากไหนเดี๋ยวผมจะไปหยิบมาให้ดูนะครับ
ระดับมาให้ ต้องมีตัวเทียบ
เตรียมซูม
เดี๋ยวมันต้องมีตารางนะ
มีตารางสี นี่อันนี้
ทำงานวิจัยอยู่นะครับ
เอ็น เอส สามสิบสี่ แอมโมเนียนะครับเราก็ตั้งตรงสีขาวเลย
อืม
เห็นไหมหน้ากล้องเราตั้งคู่กันดีกว่า
นี่ตรงกับสีไหน นี่
ตั้งห่างมาหนึ่งเซนเขาว่าไม่รู้ทำไมโอ้เปียกเปียกเถิบขวาหน่อยเถิบขวาหน่อย
ได้แล้ว
โอเค นี่เห็นไหม
ก็เดี๋ยวเรามาดูผลสรุปกันมันต้องรอเวลาใช่ไหม
ค่าแอมโมเนียดีเยี่ยมเดี๋ยวเรารอประมาณสิบนาทีเรามาดูชาร์ตกันใหม่โอเค
ได้ สักครู่ครับ
A few moments later.
นี่นะครับเวลาผ่านไปยี่สิบนาที
ครบแล้ว
เรามาดูค่ากัน ของผมเป็นเอาของพี่ก้อก่อน
คราวนี้อันนี้ไนเตรตนะครับก็อยู่ในระดับ ยี่สิบห้ามิลลิกรัมต่อลิตรระดับกลาง
สามใช่ไหม
ก็ไม่ถึงในระดับที่ ทำอันตรายต่อปลาแต่จริงๆระดับที่พอน่าพอใจก็คือไม่เกินสองนะครับไม่เกิน สิบสองจุดห้ามิลลิกรัมต่อลิตร
อ๋อคือในเตทน้อยไว้
น้อยยิ่งน้อยยิ่งดีใช่ครับในส่วนเรื่องแอมโมเนียก็
ดีกว่า ครับ
ก็น่าจะ อยู่สอง สอง สองกึ่งกึ่งนะสองถึงสามก็
สองถึงสาม ก็เหมือนกัน
ก็ถ้าถ้า
ให้น้อยไว้
ก็ให้น้อยไว้ก็อันนี้ก็อย่างมากที่สุดเลยก็คือสามอย่าง
ต้องสีไหนถึงจะต้องเปลี่ยนน้ำแล้วครับ
จริงๆแล้วก็เกินสามคือขั้นสี่ก็ควรต้องต้องจัดการแล้วครับครับ
ถ้าเกินสามไปก็ไม่ดีแล้ว นี่เราได้น้ำแล้วพี่ก้อแต่เรายังขาดปลา
นี่เราได้น้ำแล้ว ปลานี่ก็ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวก็พอเสร็จแล้วก็จะเปิดพัดลมไว้สลับกลางคืนตัวกลางคืนตัวหนึ่งกลางวันตัวหนึ่ง ภายในพรุ่งนี้ครับน้ำก็จะเหลือประมาณ ยี่สิบแปดจุดห้าถึงยี่สิบเก้า องศาก็สวย
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
นี่เรามีเทสไปหนึ่งตัว
ปล่อยไปแล้วหนึ่งตัว
ก็ อย่างนี้คือเขาว่ายแล้วใช่ไหมครับ
เห็นไหม ว่ายแล้วว่ายแล้ว
ยังเหลืออีกห้าตัว ก่อน อี พี ปลาฉลามหูดำเราจะเสร็จสิ้นภารกิจได้นะครับก็ปล่อยน้องให้ครบห้าตัวเริ่มเลย แต่ละตัว โอเคใช่ไหมพี่ก้อ
โอเคครับ
นี่ยังว่ายอยู่มีตัวนั้น ว่ายน้อยหน่อย จากแสมสารนะครับ ถึงกรุงเทพแล้ว เขาตื่นเขาตื่นเขายังงงๆเพราะที่ใหม่ใช่ไหม
ลงที่ใหม่ครับ
โอ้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 
แข็งแรงดี
โอ้โอ้ย มันจะโดดไหมเนี่ยเราเลยต้องมีตะแกรง
ก็เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องปิดใช่ต้องมีตะแกรง
งั้นเรารีบปล่อย นี่คือยังให้อาหารไม่ได้ใช่ไหมครับ
อย่างครับอย่างน้อยสามวัน
อืม ให้เขาปรับตัวนะครับตัวที่สี่ ไม่ใช่น้องๆหนูๆนะครับเห็น เท่ๆอย่างนี้แล้วจะเอาไปเลี้ยงนะครับ ตู้เล็กๆสามสิบนิ้วอย่างนี้ไม่ได้นะครับฉลามเป็นปลาที่จำเป็นจะต้องว่ายน้ำเคลื่อนที่ตลอดเวลานะครับ
ต้องพร้อมนะครับ
คือเลี้ยงง่ายก็จริงแต่
แต่เตรียมไม่ง่าย
ต้องทำความเข้าใจอ่าใช่เตรียมไม่ง่าย
ใช่ แต่เตรียมแล้วง่าย
ห้าตัวแล้ว ปกติปลาฉลามกระโดดไหม
โดด
อืม
งั้นการมีตะแกรงอันนี้ก็คือ สำคัญอันดับหนึ่ง ว่าการกระโดดออกมาตายเป็น เป็นต้นเหตุหลักๆของตู้เลี้ยงฉลามที่มันสูญเสีย
สาเหตุในการตาย
ใช่สาเหตุในการตายนั่นคือโดดออกมาบ้างก็มีโดดมาค้างอยู่บนตะแกรงก็มี
หลักๆกระโดดนะครับ
ฉะนั้นต้องแน่นหนาแล้วก็ไม่ให้ทะลุได้ครับ
อย่างอย่างนี้สภาพเขาเป็นยังไงบ้างครับ
สภาพดีนะ ดีเลย
โหอย่างเท่นะครับ เราดูตู้ไปแล้วนะครับวิธีเตรียมนะครับ เราไปเอาปลา ถึงกระชังนะครับและตอนนี้ ฉลามหูดำทั้งหกตัวก็ ลงตู้ที่พี่ก้อเตรียมไว้เรียบร้อย เป็นนั้นเสร็จสิ้น อี พี หนึ่งนะครับ Snake Snake Fish Fish ยังไงก็ฝากติดตามช่อง RF Reptile Factory นะครับให้น้องๆเขาพักก่อน ให้หายตื่นก่อน แล้วเราจะมาอัปเดตกันอีกที
โอเคได้ครับ
ครับ วันนี้ก็เสร็จสิ้นแล้ว Snake Snake Fish Fish
ลาไป ก่อน งูงูปลาปลา อี พี หนึ่งนะครับสวัสดี
ครับ ขอบคุณครับ
ดีครับ
ลงแล้ว